คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟมแฮโทนิก ผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนพร้อมกันครับ เอาตอนนี้น้องต้นอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับน้องต้นนิวคาสเซิล
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ วันนี้โอ้โหตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ตะกุกตะกักอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทีมงาน เอาสิ
โอ้ครับผม
นะฮะต้นวันนี้อยู่ไหน
อยุธยาเหมือนเดิมครับผม
ฝนตกไหมอยุธยา
ตกช่วงหัวค่ำนิดเดียวพี่นัทแล้วก็ไม่ตกแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่
นะฮะตกแบบปล่อย
ตกให้ร้อน ครับตกให้ร้อนพี่นัทไม่ได้เย็นไม่ได้อะไรเลย
ๆตกให้ร้อน
ใช่ครับ
เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าวันนี้ชื่อเรื่องฮะศพเดินดินกินเนื้อคน
ครับผม ครับ
มันเป็นยังไงครับ
ครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีพี่นัททีมงานแอดมินและก็คุณฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ครับพี่นัทเป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งนะฮะที่เขา เล่าให้ฟังมาอีกทีนึง
อืม
เกิดขึ้นผ่านมาประมาณสักเกือบจะ20 ปีแล้ว
ครับ
ที่ไร่แห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
อืม
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของน้องเอครับน้องเอเนี่ยก่อนที่จะเอาเรื่องนี้มาถ่ายทอดให้ฟังเนี่ยเอบอกว่าจนทุกวันนี้ เอก็ยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เอ ต้องเจอเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วทำไมต้องเป็นเอ
ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้เอก็เหมือนแบบยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยพี่นัท
ครับ
เอบอกว่าบ้านของเอเนี่ยอยู่ที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อืม
เขาอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งแต่ในที่นี้ผมขออนุญาตไม่บอกหมู่บ้านนะพี่นัท
ครับ
ลักษณะภูมิประเทศโดยส่วนใหญ่ของที่จังหวัดเขาที่หมู่บ้านที่เขาอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นเนินเขาเรียงรายกันก็คือเหมือนอย่างที่เราทราบกันดีอยู่นะฮะว่าทางการเนี่ยสภาพภูมิประเทศเป็นยังไง
ครับ
เขาบอกว่าชาวบ้านแถวบ้านเขาเนี่ยก็จะมีอาชีพปลูกพวกพืชไร่เช่นพวกต้นหอมผักชีรวมไปถึงกุ้ยช่ายด้วย
อ่า
โดยที่ทางบ้านของเอ๋เนี่ยเขา เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะเป็นบ้านที่มีอันจะกินบ้านหนึ่งเลยทีเดียว
อืม
พ่อกับแม่ของเอ๋เนี่ยก็คือ มีพวกไร่มีสวนมีนาอะไรแบบเนี้ยเป็นร้อยๆไร่เลย
โอ้โห
บางส่วนเอ๋บอกว่าก็จะอยู่บริเวณตีนเขามั่งอยู่ถัดไปตรงนู้นมั่งอยู่เขาอีกฝั่งนึงมั่งอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
เอ๋บอกว่า สถานที่ที่ไร่ของ บ้านเอ๋อยู่เนี่ยก็จะห่างจากถนนสายหลักเนี่ยประมาณสัก2 กิโล
อา
ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีเป็นช่วงๆพี่นัท
ครับ
เขาบอกว่าต้องอาศัยแสงไฟจากตะเกียงเนี่ยใช้ในการนำทาง
อืม
สมัยที่เอ๋อยู่นั้นเนี่ยมันก็เอ๋เขาบอกว่าเขามีหน้าที่ที่จะต้องไปดูแลไร่พวกต้นหอม ทีนี้เขาบอกว่าต้องไปดูแลไร่ต้นหอมเนี่ยที่บริเวณ ไร่ของแม่เขาเนี่ยที่เขาแบบมอบหมายให้เป็นงานประจำเลยก็คือดูแลไร่นี้ส่วนพี่น้องคนอื่นหรือว่าพวกพี่ป้าน้าอาก็จะไปดูแลพวกกุ้ยช่ายอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เอ๋บอกว่าทุกเช้าเนี่ยเอ๋จะต้องลุกตื่นมาแต่เช้าตรู่หลังจากนั้นเขาก็จะ ทำงานอยู่ที่ไร่เนี่ยคลุกอยู่ตลอดทั้งวันจนกว่าจะถึงเย็นถึงจะได้กลับบ้าน
อืม
บ้านเขาเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับตลาดแต่ว่าคำว่าอยู่ใกล้ๆกับ ตลาดเนี่ยมันก็ห่างออกไปประมาณเกือบ10 กิโลเลยนะพี่นัท
ครับ
เอ๋บอกว่าบ่อยครั้งเนี่ยที่ตัวเขาเองกับพี่ชายเนี่ยได้รับมอบหมายให้มานอนเฝ้าที่ไร่ แล้วการที่ต้องมานอนบ่อยๆนี่เองทำให้เอ๋ต้องพบเจอเรื่องราวที่ขนหัวลุกแบบนี้
อืม
คืนนั้นเอ๋บอกว่ามันเป็นคืนเดือนหงายคืนหนึ่งที่เอ๋กับพี่ชายเนี่ยถูกใช้ให้มานอนเฝ้าที่ไร่เช่นเคย
ครับ
แม่บอกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ สามารถตัดต้นหอมออกไปขายได้แล้ว พวกขโมยเนี่ยมันก็มักจะมาขโมยพืชผักที่ไร่ของ แม่ของเอ๋แล้วก็ไร่ของพวกเพื่อนบ้านอะไรอยู่
อื ม
เป็นประจำก็เลยเอ๋ก็เลยต้องมานอนพี่ชายของเอ๋เนี่ยวันนั้นเนี่ยที่มานอนเนี่ยเขา ก็ซื้อเหล้ามาดื่มด้วยที่กระต๊อบพี่นัท
ครับ
ส่วนเอ๋เนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่อายุราวๆสัก13 14ยังไม่ 15เอ๋บอกว่าผมก็ได้แต่นั่งนั่งนอนนอนดูพี่เขากินไป
อา
บางทีพี่ก็อ้าวเฮ้ยเอ๋มึงกินมาแต่ด้วยความที่ตัวเองก็ไม่ใช่สายเนี่ยคือ ถึงแม้กินได้แต่ก็ไม่อยากที่จะกินแต่เพราะเอ๋บอกว่าเคยแบบจิบๆมันขมมันไม่อร่อยอ่ะพี่ผมเลยไม่ค่อยอยากกิน
อืม
โดยที่ระหว่างที่นั่งนั่งนอนนอนเนี่ยเอ๋บอกว่าก็ไม่รู้จะทำอะไร ระหว่างที่นั่งนั่งนอนนอนนึกไปนึกมา ดูนู่นดูนี่ไปเนี่ย ก็เคลิ้มจะหลับสายตาก็ หันไปมองตรง ไร่ก็เห็นเป็นเหมือนคนเดินอยู่ตรงทางเข้าไร่ของเขา
อืม
เอ๋ก็พอเห็นมีคนเดินอยู่ก็นึกในใจเอ๊ะดึกๆเดินๆเนี่ย ใครจะมาเดินตรงทางเข้าไร่ของเรานะ
ครับ
ซึ่งเอ๋บอกว่าแต่ในบางครั้งเนี่ยมันก็มีเหมือนกันแหละที่แบบเป็นเจ้าของไร่เจ้าของสวนแถวนั้นก็บางทีก็ใช้การเดินไปเดินมาแถวนั้นแหละ แต่คราวนี้เอ๋บอกว่า ขณะที่กำลังเพ่งมองดูดีๆเนี่ยเขาก็เห็นว่าเป็นตาแช่ม ตาแช่มเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบดื่มสุราพี่นัท
อืม
ไร่ของตาแช่มเนี่ยที่เขามานอนเฝ้าเนี่ยมันก็ห่างออกไปจาก ไร่ของแม่เอ๋เนี่ยก็ประมาณสัก 2-3 กิโล ช่วงเย็นๆเนี่ยเอ๋ก็ เป็นภาพที่ติดตาก็คือจะเห็นแกเนี่ยเดินหิ้วขวดเหล้าเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาอยู่เป็นประจำทุกเย็นแกจะต้องเดินไป
ครับ
ทีนี้เนี่ยเอกก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเอ้าแล้วมืดก็มืด แล้วจู่ก็ตั้งขนาด 2-3 โลทำไมแกถึงไม่หารถเครื่องหรือว่าหาจักรยานสักคันหนึ่งขี่ไปถ้าให้มันรู้แล้วรู้รอด
ครับ
คราวนี้พอกำลังจะหันมาคุยกับพี่ชายเฮ้ยพี่เห็นตาแช่มดูดินะเดินสังเกตสังเงี้ยก็ปรากฏว่าพี่ชายเนี่ย เมาหลับแหละหลับแบบปลุกแบบไม่รู้สึกตัว
อ้อ
เอ๋เนี่ยก็บอกว่าพอเห็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็ <coughs> คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยก็ ตอนนอนแต่ตามันก็ค้างก็ไม่ยอมหลับก็นอนพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมามันก็ไม่ยอมหลับสักทีนึง ช่วงระหว่างนั้นเองเอ๋บอกว่าหูของเอ๋เนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาประแอมอยู่ทางด้านหลังเหมือนแบบกระแอมไออะไรแบบเนี้ย
ครับ
เป็นทางด้านหลังของกระต๊อบเอ๋ก็พยายามสะกิดพี่ชายอีกครั้งหนึ่งเขย่าเขย่าจะให้ตื่น แต่ก็เปล่าประโยชน์ที่นัดเพราะว่า หลับอย่างเดียวเลยปลุกยังไงก็ไม่ตื่น จนกระทั่งเสียงกระแอมนั้นน่ะดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งเอ๋ก็เลยตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมด ค่อยๆลุกขึ้น
อ้อ
แล้วก็ ค่อยๆย่องไปตามทิศทางของเสียงท่ามกลาง แสงจันทร์ที่มันยังพอมีอยู่บ้างแต่ตอนนี้มันมืดสนิทละ <coughs> เอ๋บอกว่าเท่าที่สังเกตดูมันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่ ในระหว่างทางที่เดินไปเรื่อยๆเนี่ยเดินออกไปสำรวจ จนเมื่อเดินมาถึงทางเข้าไร่ของเขาแล้วเนี่ย เขาก็เห็นเป็นเงาของคนคนหนึ่งเดินเซไปเซมาเซไปเซมาอยู่ด้านหน้า พอเพ่งมองดีๆพี่นัท มันก็เป็นร่างของตาแช่มนั่นเอง
อืม
เอ๋ก็บอกอ้าวตาแช่ม แกเดินยังไงเนี่ยเห็นเดินไปสักพักหนึ่งแล้วทำไมเดินถอยกลับไปเดินไปเดินมาไม่ถึงสักที
ครับ
เนี่ยข้าก็ตกใจหมดนึกว่าหัวขโมยเนี่ยจะมาขโมยพวกหัวหอมพวกอะไรแบบเนี้ย
อ้อ
ตาแช่มก็ค่อยๆหันหน้ามาพร้อมกับกลิ่นเหล้าเอ๋บอกว่ากลิ่นเหล้าเนี่ยคลุ้งเลย สักพักหนึ่งตาแช่มอยู่ดีๆก็พูดมาว่าหนูหนู ไปส่งลุงหน่อยสิ เนี่ยวันเนี้ยสงสัยกินไปเยอะเดินยังไงมันก็ไม่ถึงไร่สักที
ครับ
ตาแช่มก็พูดมาแบบนี้ตาแช่มเนี่ยเขาจะเรียกเด็กๆที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับเอ๋หรือว่ากับพี่เนี่ยจะเรียกว่าหนูหนูก็คือเอ๋จะชอบเรียกไอ้หนูไอ้หนูอะไรแบบเนี้ย
อืม
เอ๋บอกว่าบางทีตาแช่มเนี่ยพอได้เงินจากการขายพืชผักเนี่ยบางทีก็มาแจกให้เด็กๆ10 20ไปซื้อขนมกินกันอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เอ๋ก็พอได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะออกมาแล้วก็พูดไปว่าเออได้เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวกูเดินไปส่งเองเมาขนาดเนี้ยคงจะเดินวนไปวนมาอยู่สิเนี่ย
อืม
เอ๋พูดจบก็พร้อมกับเดินนำหน้าไป ด้วยความที่พื้นที่แถวเนี้ยเอ๋บอกว่าหลับตาเดินเนี่ยก็ยังไม่หลงเลย
ครับ
ให้มันมืดก็เหอะ คือด้วยความที่เดินมาตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะ
อืม
เขาก็เลยพาตาแช่มเนี่ยเดินไปส่งที่ไร่ของเขา ระหว่างทางที่เดินเดินไปเนี่ยเอ๋บอกว่า มันเหมือนมันได้กลิ่นคาวๆกลิ่นเหม็นๆอะไร สักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
มาตลอดทางเลย ทีนี้จนเมื่อระหว่างทางที่เดินมาจนมาถึงใต้ต้นนกยูงใหญ่ที่ตรงทางเข้าไปที่ไร่ของตาแช่มมันอ่ะ เอ๋บอกว่าคราวนี้ระหว่างที่กำลังเดินเดินไปตาแช่มก็เดินตามมาสะเงาะตะแงะตามมา เอ๋บอกว่ามันมีเสียงไอดังขึ้น แล้วจากนั้นเนี่ยเอ๋ก็ได้ยินเต็มทั้งสองหูเลยว่า เสียงไอเนี่ยมันดังมาจากข้างบน
อืม
ซึ่งเอ๋หมายถึงข้างบนเนี่ยมันเป็นบนต้นนกยูงที่มันสูงใหญ่พี่นัท
ครับ
ที่มันขวางหน้าเอ๋อยู่นั่นเอง เอ๋ก็มองเงยหน้ามองขึ้นไปตามที่มาของเสียงทันทีที่สิ้นเสียงไอและทันใดนั่นเองเอ๋บอกว่าบนกิ่งต้นนกยูงกิ่งหนึ่งที่ห่าง จากตัวของเอ๋ไปไม่เท่าไหร่เองอ่ะ ก็ได้ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งพี่นัท
อา
อยู่ในชุดสีขาว แต่ว่าสีผิวของผู้ชายคนนี้มันดำเหมือนเป็นถ่านอ่ะ เอ๋บอกว่ามันดำยิ่งกว่าความมืดอีกอ่ะ
ครับ
ตาของเราเนี่ยพี่นัทถ้าอยู่ในความมืดเนี่ยสักพักหนึ่งตามันก็จะเริ่มปรับแสงได้ใช่ไหมพี่นัท
อืมๆๆ ใช่
เอ๋บอกว่าหลังจากที่มันมืดๆเนี่ยก็เห็นแล้วว่า ร่างของผู้ชายคนนี้มันมืดกว่าความมืดอีกอ่ะแต่เอ๋ก็มองเห็นแล้ว
ครับ
เขากำลังนั่งห้อยขาอยู่ตรงต่อหน้าต่อตาของเอ๋เนี่ย เอ๋บอกว่าในตาของแกเนี่ยแดงก่ำเลยเหมือนกับถ่านแดงๆที่มันอยู่ในเตาไฟอ่ะ แล้วผมแกก็กระเซาะกระเซิงเลยอ่ะเหมือนแบบคนไม่ได้สระผมไม่ได้อะไรแบบเนี้ย
อ้อ
สักพักหนึ่งแกก็เสยะยิ้มแห้งๆมาให้เอ๋พร้อมกับมีกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมาเตะจมูกแบบตอนเนี้ยมันเหมือนมีกลิ่นเนี้ยมันโชยมาทุกทิศทุกทางเลยพี่นัท
ครับ
เอ๋ก็ตกใจกับภาพที่ได้เห็นยืนแบบตัวสั่นเลยคราวเนี้ย ถึงกับฉี่แตก ตาเนี่ยเบิกโพลงเลยสักพักหนึ่งชายคนนั้นก็ยืนจ้องหน้าเอ๋พร้อมกับกวักมือเรียกช้าๆให้เดินเข้ามา
เออ เออ
โดยที่กลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยมันเริ่มรุนแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นและในขณะที่เอ๋กำลังรวบรวมสติเพื่อที่จะวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดอะแต่ขามันก้าวไม่ออกพี่นัท
ครับ
อยู่ๆชายชุดขาวคนนั้นก็ทิ้งตัวลงมา ร่างของชายคนนี้มันบัดเนี้ยมันห้อยต่องแต่งอยู่ตรงใต้ต้นไม้นั่นน่ะพี่นัท
อืมอืม
แล้วร่างนั้นก็มาประจันหน้ากับเอ๋
ครับ
ตอนนั้นน่ะเอ๋ก็เริ่มสังเกตว่าบริเวณรอบลำคอของผู้ชายคนนี้ มันมีเชือกที่มันโอบรัดอยู่เส้นหนึ่ง
โอ้ ครับ
แล้วเขาก็ดิ้นทุรนทุรายดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาจนตาเขาเนี่ยมันแทบจะถลนออกมานอกเบ้าอ่ะ
อ้อ
จากที่เห็นว่าตามันเป็นสีแบบว่าสีเหมือนถ่านแดงๆอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนเนี้ยเอ๋บอกว่ามันเปลี่ยนจากถ่านไปเป็นคล้ายๆสีของเลือดแล้ว ลิ้นเนี่ยก็ห้อยออกมาจุกปาก
อ๋อครับ
แล้วร่างของผู้ชายคนเนี้ยก็กระตุกเกร็งอยู่สัก 2-3 ครั้งก่อนที่จะสงบนิ่งไปต่อหน้าต่อตาของเอ๋ แล้วจากนั้นร่างนั้นมันก็ค่อยๆมีพวกน้ำเลือดน้ำหนองพี่นัทที่มันค่อยๆไหลหยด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 ลงมาตรงข้างหน้าเอ๋บอกว่าตอนนั้นไม่เหลือความอดทนอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ้อ
รู้สึกตัวเบาหวิวหน้ามืดตามัวเลย เอ๋ภาพตัดไปเลยพี่นัท
ครับ
ไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลย มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็ตอนที่ได้ยินเสียงของตาแช่มเนี่ยมาปลุกให้ตื่นพร้อมกับทำการเขย่าร่างของเอ๋ พอแกเห็นว่าเอ๋ได้สติดีแล้วเนี่ยแกก็ถามว่าเอ้าไอ้หนู เป็นอะไรเนี่ย แรกๆก็เห็นเดินนำมาอยู่ดีๆ พอกำลังจะเดินผ่านต้นนกยุงแค่นั้นแหละตาแช่มก็บอกว่าเห็นเอ๋เนี่ยเหมือนหยุดแล้วก็ยืนทำอะไรบางอย่างหลังจากนั้นเอ๋ก็ฉี่แตกออกมาแล้วก็อยู่ดีก็แบบ พยายามเหมือนจะวิ่งจะอะไรแบบเนี้ย
อ้อ
แล้วก็ล้มหมดสติไป ตาแช่มไม่เห็น จนตาแช่มเนี่ยมาปลุกให้ลุกแล้วตาแช่มก็ถามว่าไปเจอกับอะไรเข้าล่ะแล้วแกก็หัวเราะ
ครับ
เอ๋เนี่ยตอนเนี้ยที่กำลังขวัญหนีดีฝ่ออยู่เนี่ยก็ยังไม่ได้พูดอะไรเอ๋บอกว่ามันจุกจนพูดอะไรไม่ออกอ่ะ
อืม
ก่อนที่จะกลับตาแช่มก็ เดินนำเข้าไปตาแช่มก็บอกอย่าเพิ่งกลับสิตาแช่มก็เดินเข้าไปในกระท่อมเล็กๆของเขาที่เอาไว้นอนเฝ้าไร่ของแก สักพักหนึ่งตาแช่มก็ เอ่ยปากมาว่านั่งพักก่อนเซหนูเดี๋ยวค่อยกลับไปก็ได้ตาแช่มก็บอกกับเอแล้วคราวเนี้ย สายตาของเอก็มองไปรอบๆ
ครับ
ก็ตรงตาแช่มเนี่ยเขานอกจาก มีไร่แล้วเขาก็จะมีบ่อเล็กๆที่พี่นัทที่เอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรของเขาเนี่ย
อืม
เยื้องๆกับบ่อปลาของแกเนี่ยเขาก็เห็นเป็นกองไฟกองหนึ่งที่มันถูก จุดขึ้นมาอยู่ละ
ครับ
จากนั้นตาแช่มก็เหมือนตะโกนเรียกใครบางคน สักพักหนึ่งก็มีชายวัยกลางคนเนี่ยเดินออกมาจากความมืดพร้อมกับในมือเนี่ยถือถาดอะไรบางอย่างมาด้วย เอ๋บอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็พอมีแสงจากดวงจันทร์แล้วก็มีแสงจากตะเกียงแล้วก็ไฟมันพอมีสลัวสลัว
อ้อ
เอ๋บอกว่าสิ่งที่เห็นในถาดนะมันเป็นหัวหมูพี่นัท หัวหมูหัวย่อมๆหัวนึงเอ๋ก็พยายามมองว่าเอ๊ะผู้ชายอีกคนเนี้ยมันเขาเป็นใครนะ
ครับ
เอ๋บอกว่ามองยังไง ก็มองไม่ถนัด บางทีเนี่ยเอ๋บอกว่าเหมือนเวลาที่เขาเดิน เดินไปไหนมาไหนเนี่ยมันเหมือนกับคนที่ไม่มีหัวซะด้วยซ้ำแต่เอ๋ก็คิดว่าเฮ้ย
อืม
หรือว่าภาพเมื่อกี้มันยังติดตาอยู่เอ๋ก็พยายามนิ่งแล้วก็ตั้งสติ คุยกับตัวเองตาฝาดตาฝาดไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอ๋ก็บอกกับตัวเองแบบนั้นคือด้วยความที่ยังอกสั่นขวัญแขวนอยู่ คราวนี้พอนั่งไปสักพักหนึ่งก็ รู้สึกหิว ทำให้เจ้าตัวก็คิดว่าเอานะ กินหัวหมูรองท้องสักหน่อยก็
อืม
คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
อืม อืม
เอ๋ก็เริ่ม เขาไม่ให้กินก็กินแหละคงหัวหมูคงต้มกินหรือว่าซื้อเอามากินอะไรแบบเนี้ย กินอิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปที่ไร่ของตัวเองดีกว่าเอ๋ก็คิดแบบนั้น
ครับ
เพราะว่า ยังไงซะเนี่ยทางพี่ชายของเขาเนี่ยก็คงจะยังหลับอยู่ยังไม่ตื่นเป็นแน่คิดได้แบบนั้นเอก็นั่ง ในฐานเนี่ยมันจะมีมีดเล็กแล้วก็มีส้อมมีตะเกียบมีอะไรแบบเนี้ย เอก็นั่งจิ้มกินไปเรื่อยๆพร้อมกับมองโน่นมองนี่ไป มองก็มองไปทั่วๆบ้านของตาแช่มเนี่ยเขาบอกว่า ทำไมวันนี้มันรู้สึกเหมือนดู แปลกๆแปลกๆในที่นี้ก็คือเอกบอกว่าบนกระท่อมของแกเนี่ยพี่นัทมันเหมือนมันมี
ครับ
ร่องรอยที่มันโดนรื้อหรือว่าโดนอะไรบางอย่าง
อืม
แล้วก็มองไปทางปลายกระท่อมเนี่ยมันก็จะมีโอ่งน้ำที่เปิดน้ำอยู่ ที่เป็นทำเป็นเอาสังกะสีมาตีแล้วก็ทำเป็นห้องน้ำอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เอกก็เห็นว่ามันมีน้ำที่ล้นอยู่เอ๊ะทำไมไม่มีใครปิดเอ๋พอเห็นแบบนั้นเสร็จแล้วปุ๊บก็นึกในใจว่าเดี๋ยวยังไงก็เดินไปปิดสักหน่อยดีกว่าล้างไม้ล้างมือด้วยเพราะว่า กินของคาวก็เริ่มจะอิ่มๆแล้วเขาก็เลยลุกเดินเพื่อที่จะไปปิดน้ำที่มันเปิดอยู่ ทีนี้พอเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเอ๋ก็รู้สึกว่าทำไมเหมือนมันได้กลิ่นคาวๆเหมือนกลิ่นคาวเลือดยังไงก็ไม่รู้ จังหวะที่เอ๋เดินไปจะก้มหน้าไปปิดน้ำเนี่ยเวลาเรา ชะโงกหน้าลงไปในน้ำพี่นัทมันก็จะเห็นเงาเป็นเงาของหน้าเรานะ
ครับ
เอ๋บอกว่าพอชะโงกหน้าไป มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่มันอยู่ตรงในโอ่งนั้นดูในน้ำนะพี่นัทมันมองสวนขึ้นมาเอ๋ก็ชะงัก
อ้อ
เอ๋ก็คิดว่าเฮ้ยนี่กูขนาดถึงก็ตกใจเงาตัวเองเลยเหรออะไรแบบเนี้ย
ครับ
เอ๋ก็พยายามชะโงกหน้าไปดูทีนึงก็เผื่อว่าในโอ่งนั้นมันไม่มีอะไรละ
อืม
เอ๋ก็ปิดน้ำเสร็จก็เดินกลับมานั่งกินหัวหมูต่อหลังจากนั้นระหว่างที่นั่งกินไปเนี่ย ก็เป็นตาแช่มที่แกก็เดินไปเดินมา
ครับ
ที่เห็นว่าแกไปนั่งเหมือนไปนั่งผิงไฟอยู่ตรงกองไฟสักพักหนึ่งแกก็ถืออะไรบางอย่างมาพี่นัทที่มันเป็นบ้องๆและสักพักหนึ่งแกก็เดินมาแล้วแกก็มายื่นให้กับเอ๋ บอกอ้าวไอ้หนูเอานี่ไปกิน แกพูดจบพร้อมกับยื่นเป็นบ้องข้าวหลามพี่นัท
อืม
มาให้เอ๋อีกบ้องนึง เอ๋ก็คิดว่าสงสัยแกไปนั่งเผาข้าวหลามกินแก้หนาวแก้อะไรแบบเนี้ย แล้วแกก็เดินกลับไปนั่งที่เดิมตรงกองไฟกองนั้น
ครับ
เอ๋ก็หยิบมาแล้วเอ๋ก็แกะกินอย่างอร่อยอร่อยเลย ระหว่างที่เอ๋กำลังกินกำลังเคี้ยวไปเนี่ยก็นึกว่าทำไมข้าวเหนียวมันนุ่มจังแฮะทีนี้พอ กินไปกินมากินไปกินมาพี่นัทจนเกือบจะหมดเนี่ยกินไปก็นึกไปเอ๊ะรสชาติมันเหมือนอะไรวะ
อืม
มันจะหวานก็ไม่หวานมันจะยังไงก็ไม่รู้เอ๋ก็เลยหยิบข้าวหลามบ้องนั้นมาเพ่งดูปรากฏว่าพอหยิบข้าวหลามบ้องนั้นมาเพ่งดูพี่นัทเอ๋ตกใจสุดขีดเลย
ครับ
เพราะข้าวหลามนั้นที่เอ๋นั่งแทะอยู่อะดูดีๆแล้วมันเป็นท่อนแขนของคนพี่นัท
อื้อฮืออืมๆ
พอคิดได้แบบนั้น เอ๋ก็หันหน้าไปมองที่ฐานหัวหมูที่นั่งเอามีดเฉือนกินอยู่เมื่อกี้ ภาพที่เห็นตรงหน้าคือเอ๋บอกว่า มันเป็นหัวของคน หัวของคนที่เหมือนถูกมีดอิโต้พี่นัทที่มันเฉาะลงไปบนหัว
ครับ
แล้วตอนเนี้ยในถาดนั้นน่ะมันเหมือนมันมีเลือดที่มันไหลออกมาจากหัวไหลพัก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 แล้วกลิ่นเนี่ยมันคาวคุ้งไปหมดเลยเลือดมันก็ไหลอาบหัวนั้น
อ้อ
เอสักพักหนึ่งก็ตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูกก็หันไปมองที่ตาแช่มนั่งอยู่ก็เห็นเป็นร่างของตาแช่มพี่นัทแกกำลังนั่งแล้วแกก็เอาแขนของแก ไปอังบนกองไฟกองนั้น เพราะว่าที่เห็นนะตอนนี้แขนแกเหลือข้างเดียวแล้วแกเอาแขนไปอังตรงกองไฟแล้วสักพักหนึ่งแกก็ถอดเสื้อผ้าออก แล้วทันใดนะพี่นัท ตาแช่มก็กระโดดลงไปบนกองไฟกองนั้น
อ้อ
โดยที่ตอนนี้เอ๋เห็นแล้วว่าแขนทั้งสองข้างของแก หายไป ส่วนหัวที่มันอยู่ตอนหน้าของเอ๋ตอนนี้มันค่อยๆร้องโอดโอยโอยเจ็บจังเลย โอ้ยเจ็บจังเลย อร่อยไหมล่ะไอ้หนูหัว อร่อยไหมสักพักหนึ่งก็มีเสียงของตาแช่มลอยมาตามลมว่า เป็นไงล่ะไอ้หนูข้าวหลามแขนน่ะอร่อยไหมพอพูดได้สักสองสามคำก็มีเสียงหัวเราะเนี่ยมันดังกึกก้องมาทั่วเลย เอภาพตัดอีกรอบหนึ่งพี่นัท มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็มาพบว่าตัวเองเนี่ยถูกปลุกให้ตื่นเนี่ยโดยพี่ชาย
ครับ
พี่ชายบอกว่า ตอนที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยมารู้สึกปวดท้องก็เลยลุกขึ้นมาแต่พอลุกขึ้นมาแล้วไม่เจอเอ๋นอนอยู่ก็เลยเดินตามหาเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาคือสุดท้ายเนี่ยมันไม่รู้มีอะไรที่มาต้องมาดลใจให้เดินมาที่ไร่ของตาแช่มเนี่ย ก็มาเจอกับเอ๋เนี่ยนอนหมดสติอยู่ ที่ไร่ของตาแช่ม
อ้อ
ที่ตอนเนี้ย เอ๋บอกว่ามีคนเนี่ยมาที่ไร่ของตาแช่มเนี่ยเต็มไปหมดเลยหลังจากนั้นก็มีคนไปตามพ่อกับแม่ของเอ๋มา เอ๋ก็มองไปที่ไร่ ก็เห็นเป็นร่างสองร่างพี่นัทที่ถูกผ้าขาวเนี่ยปิดอยู่
ครับ
เอ๋ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะ พ่อกับแม่ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย เมื่อคืนก่อนเนี่ยตาแช่มกับคนงานของแกคนหนึ่งที่ถูกจ้างมาเฝ้าสวนนั่นแหละ ถูกฆ่าชิงทรัพย์พี่นัท
อ๋อครับ
ตาแช่มเนี่ยโดนตัดทั้งแขนทั้งขาแล้วก็เอา ร่างของแกเนี่ยโยนเข้าไป แล้วก็จุดไฟเพื่อที่จะให้เผาทั้งแขนขาแต่ตอนนี้ขาดหมดเลยแล้วก็เอาตัวไปเนี่ยจะเผาไปด้วยศพเนี่ยดำเป็นตอตะโกเลย ส่วนคนงานอีกคนนึงเนี่ยเป็นศพที่ถูกตัดหัว
โอ
แล้วก็ตร้ง กลางกระหม่อมพี่นัทเหมือนถูกมีดโต้เฉาะลงไปกลางหัว
ครับ
ทำให้สมองเนี่ยไหลออกมาไปทั่วบริเวณ
อืม
แล้วก็คนที่ทำเนี่ยก็เอาหัวเนี่ยไปใส่ไว้ในโอ่งน้ำ มีหัวเนี่ยอยู่ในโอ่ง
อืม
มันก็ กลิ่นคาวเริ่มก็ค้างคุ้งไปทั่วบริเวณนั้นก็คือเป็นโอ่งน้ำที่เอ๋เดินไปปิดนั่นเองคือ ที่สำคัญพี่นัท ทั้งหัวทั้งแขนเนี่ย พอหลังจากที่มีชาวบ้านมีตำรวจมีอะไรมานะเขาบอกว่ามันมีร่องรอยเหมือนโดน เขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสัตว์ที่กัดแทะ ลงไป ตรงหัวกับตรงแขน ของตาแช่มกับคนงาน
ครับ
แต่ทีเนี้ยพอตำรวจไปดูอย่างละเอียดแล้วเนี่ยเขาก็ลงความเห็นว่า มันน่าจะไม่ใช่การกัดแทะของสัตว์อ่ะ มันเป็นรอยเหมือนฟันของคนนะ
หือ
เอ๋พอได้ยินแบบนั้นพี่นัท เอ๋ อ้วกออกมาตรงนั้นเลย คืออาเจียนออกมาเลยอ่ะ เพราะเอ๋รู้สึกได้ว่าเมื่อคืนเนี่ยเอ๋ ได้กัดได้กินในพวกนี้เข้าไปจริงๆอ่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเอ๋ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เจอเนี่ยให้กับทางบ้านฟังตอนแรกทุกคนเนี่ยก็ ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเอ๋เท่าไหร่แต่ก็แปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีมาอยู่ที่ไร่ตาแช่มได้
อ้อ
แต่คราวเนี้ยพี่นัท หลังจากที่เอ๋วิ่งไปอาเจียนหมดไส้หมดพุงจนตัวเองแทบจะเป็นลมไปแล้วเนี่ย มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนแบบมันเป็นเศษติดฟันติดอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ยเอ๋ก็ คือเอ๋ก็เหมือนแบบแคะมาดูอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเศษเล็บของคนพี่นัทที่มันติดอยู่ตรงซอกฟันเอ๋จริงๆ
อ้อ
ทีนี้พอหลังจากเหตุการณ์นี้เสร็จแล้วเนี่ยเอ๋ก็ คือต้องให้พ่อกับแม่เนี่ยพาไปให้พระที่วัดเนี่ย รดน้ำมนต์แล้วก็ทำอะไรเนี่ยเป็นการใหญ่เลยเพื่อที่จะ ทำบุญให้กับตาแช่มแล้วก็คนงานของเขาเนี่ยที่โดนฆ่าในคืน
อืม
วันนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วเอ๋บอกว่า คือแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นมาเนี่ยเอ๋บอกว่า บางทีเนี่ยระหว่างที่ไปนอนเฝ้าเนี่ยก็จะเห็นเป็นคนเนี่ยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอยู่ตลอดเลยแล้วลักษณะการเดินเนี่ยบางทีเอ๋บอกว่าพยายามมอง เห็นเป็นไม่มีหัวมั่งไม่มีแขนมั่งเดินผ่าน
อ้อ
ไร่ของเอ๋ไปเพื่อที่จะไปทางไร่ของตาแช่ม จนกระทั่งทุกวันเนี้ยพี่นัทผมยังรู้สึกได้ว่า น้องเอ๋ที่มาเล่าเรื่องราวให้ฟังเนี่ยเหมือนสติสตังเขา ไม่ค่อยเต็มเต็งสักเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
และนั่นก็เป็นเรื่องราวที่น้องคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับพี่นัท
อื
เลยมาเล่าให้เพื่อนๆชาวฮุกไฟฟัง
ม ครับนะฮะศพเดินดินกินเนื้อคน นะ
ครับ
คุณเอ๋ไปเจอกับเรื่องราวในสวนมาคือถ้าตามเรื่องเล่าเนี่ยถ้านึกถึงบรรยากาศที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยที่เป็นสวนโอ้โห
ครับ
มันน่ากลัวมากนะตอนกลางคืนนะ
ครับผม
แล้วมันมืดมันเงียบมากแล้วก็ด้วยความที่ เคยไปมันก็จะมีเหมือนตามไร่มันก็จะมีต้นนู้นนี่ขึ้นมา
อ่าครับใช่ครับ
มองไม่เห็นอะไรบ้างโอ้โหแล้วเขาไปเจอแบบเรื่องราวเยอะแยะมากมายแต่เอาจริงโอเคต้นเล่ามาเข้าใจหมดเลยครับแต่บางทีเราฟังเรื่องผีเนี่ยเราก็มีแอบสงสัยนะ
ครับพี่นัท ครับ
เอาจริงๆนะตาแช่มกับคนงานเขาถูกคนร้ายเนี่ยมาฆ่าชิงทรัพย์ถูกไหม
ครับใช่
คำถามคือทำไมตาแช่มกับคนงานไม่ไปหลอกคนที่ฆ่าล่ะ นึกออกป่ะ
นั่นน่ะสิพี่นัท
เออ แล้วทำไมเอ๋เขาต้องมาเอามาเจอเพราะอะไรอ่ะก็ในเมื่อคือเอ๋กับตาแช่มก็รู้จักกันอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
ทำไมเอ๋ต้องโดนแบบนี้ทำไมเอ๋ต้องโดนไป กินเนื้อ ตรงแขน
อ่า
ต้องไปเจอเรื่องราวแบบ
ใช่ ไปแทะแขน
เห็นหัว
เจอหัวกินหัวพี่นัท
โอ้มันคือ
ครับ
แอบคิดเฉยๆแอบคิดเฉยๆว่า เอาจริงๆนะคือ
ครับ ว่าทำไมใช่ไหม
ถ้าเขาไปหลอกคนที่ฆ่าเขาอ่ะอันนี้เข้าใจอันนี้เก็ตเลย
ก็จริงอ่ะ
แต่ว่า
ครับ
คือโอ้ยทำไมเขามาหลอกแรงจังเลยอ่ะ
ก็จริงพี่นัทใช่
เนอะ
ครับ
โอ้โอ้โอ้อ้าวนึกถึงบรรยากาศที่กาญจนบุรีนะ
ครับพี่นัท
ตามไล่ต่างๆมันน่ากลัวซะเหลือเกินนะครับ
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้
ครับพี่นัท
ได้เลยขอบคุณต้นมากนะเอาต้นมีอะไรจะฝากแม้ในโลกโซเชียลหรือว่าร้านค้าเรา
ครับผม ก็ร้านค้าไม่มีพี่นัท ตอนนี้ก็คือเมื่อวันก่อนเนี่ยผมได้ไปถ่าย รายการ จะเป็นรายการใหม่ของ Workpoint พี่นัทจะเป็นเปิดตัวน่าจะประมาณเดือนหน้า
ครับ อ๋อ
ยังไงก็ฝากแฟนๆชาวไปไว้หน่อยแล้วกันนะคะชื่อเรื่อง ชื่อรายการการ์ตูนผีเล่มระบาด
ครับ
แสดงทางช่อง Workpoint ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วย
ได้เลยได้เลยเนี่ยวันนี้ขอบคุณมากนะแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพปลอดภัยนะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับพี่นัทเดี๋ยวยังไงก็
ได้จ้ะน้อง
จะฟังไปจนจบอะครับคืนนี้
ได้เลยขอบคุณมากถ้าขับรถง่วงๆก็เปิดคืนเผาผีฟังนะ
ครับขอบคุณ ได้ครับพี่นัทขอบคุณมากครับพี่เจอกันเรื่องหน้าครับผม
ได้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ